สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้โอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มชมคลิปหลักกันเนาะเราก็จะพามาแจกโค้ดกันก่อนนั่นเอง เป็นโค้ดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะ มีแค่โค้ดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโค้ดนี้เราจะได้กี่ gems นะสำหรับโค้ดก็จะเป็น อ่ะ โอเค อันนี้นะทุกคน อันนี้เผลออันนี้ไว้ นี่ like to three hundred twenty k เนาะ ใส่ไปเลยเราจะได้ gems มา หนึ่งร้อยห้าสิบ gems นั่นเองเนาะสำหรับโค้ดนี้นั่นเอง โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันนั่นเองวู้ก็ไม่ได้เข้ามาช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะ เออ ก็ติดเรียนออนไลน์ด้วย ไม่มีเวลาฟาร์มเนาะ ด่าน Magic Tower ก็ยังไม่ปลดล็อกสำเร็จเลยนะ เออ แต่ว่าถ้าผ่านแล้วเดี๋ยวก็จะอัดคลิปมาให้ดูเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวเจ้าโอบิโตะใช่ไหม เจ้าโอบิโตะอุจิวะหรือเปล่า อันนี้คือไม่แน่ใจนะ อันนี้ไปหาข้อมูลมา เพราะว่าหน้ากากมันเหมือนกันได้เลย โอบิโตะอุจิวะเป็นสมาชิกของตระกูลอุจิวะของโคโนฮะงาคุเระใช่ไหม เออ จากเรื่องนารูโตะเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวนางนะ เออ นางเป็น mega rare นะทุกคน เห็นอย่างเงี้ย นางเป็น mega rare นะ เดี๋ยวเราไปดูค่า stat นางก่อน อ่า ชื่อในเกมก็จะเป็น Red Eye Warrior เนาะ ค่าโจมตีต่อวิอยู่ที่ หก นั่นเอง ค่า range อยู่ที่ สิบแปด damage อยู่ที่ ห้าสิบ นะ เอ้ย ก็น่าจะโอเคแหละมั้ง เดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวนางนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ามันจะโหดขนาดไหนกันเชียวนะสำหรับเจ้าโอบิโตะเนาะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็เข้า wave สี่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะวางเจ้าโอบิโตะเนาะ เงินขั้นต้นในการวางเจ้าโอบิโตะ โอ้ ก็หกร้อยห้าสิบเนาะทุกคน ก็นี่เลยดูวงระยะมันก็กว้างพอสมควรเลย แต่เราวางให้คุ้มๆหน่อยเนาะ เฮ้ย ปล่อยพลังอะไรออกมาเนี่ย เหมือนเป็นศาสตร์มนต์อะไรสักอย่างนะวิเท่จัง เหมือนเป็นหมอกควันจางๆอ่ะ โอเค ตอนนี้โอบิโตะเราเลเวลหนึ่งอยู่เลยเนาะ ไม่ได้เป็นค่า เอ โอ อี ใช่ไหม โอเค อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าร้อย ในการอัพนั่นเอง ไม่เพิ่มค่า range ไม่ลด skill การโจมตีต่อวี แล้วก็บวก damage ไปอีก เจ็ดสิบ นั่นเอง เราอัพก่อน เดี๋ยวไม่ทัน โอเค จะไหวไหมเนาะไม่เป็นไรเนาะ ทุกคนมีนัตสึอยู่ โอเค ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองเนาะ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน หกร้อย ในการอัพเนาะ ไม่เพิ่มค่า range ไม่ลดการโจมตีต่อวี แล้วก็บวก damage ไปอีก เจ็ดสิบ damage นั่นเอง ก็รวมๆเกือบหนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ damage นั่นเองเนาะ อ่า ตอนนี้ยังไม่เป็นค่า เอ โอ อี นะ อัปเกรดถึง ห้า ขั้นนั่นเอง อัปเกรดขั้นต่อไป อัปเกรดเข้าขั้น สาม เนาะ ก็ใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อย ในการอัพเนาะ เพิ่มค่า range นะคราวนี้เพิ่มค่า range ไปอีก สาม ไม่ลดการโจมตีต่อวีก็อยู่ที่ หก เท่าเดิม บวก เก้าสิบ damage แล้วก็บวกท่าทอร์นาโดนะ เออ บวกท่าทอร์นาโดกันเหรอ เอาดิ แต่ เออ powerful มันไม่เป็นไรหรอกเนาะ เลือดเป้ามีอยู่สามร้อยยี่สิบ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวขอทำการเก็บเงินให้ถึง หนึ่งพันสามร้อย ก่อนนะ แป๊บเดียวเอง โอเค อัพได้แล้ว เรียบร้อยทุกคน อู้ โอเค อัปเกรดเข้าขั้นสามจะเป็น เอ โอ อุ้ยเท่ เท่มาก เป็น เอ อี นะ ถ้าอัปเกรดขั้นสามนะทุกคน นี่สุดยอด แต่เสียงดังไปหน่อย <laughs> โอเค อุ้ยทุกคน skill สวยมาก เรื่องนี้นารูโตะไม่ได้ดูแบบละเอียดอะไรขนาดนั้นนะ มันปล่อยท่าอะไรออกมาทุกคน ใครรู้บอกได้นะ มันเหมือนแบบปล่อยทอร์นาโดแล้วแบบเป็นสีทองเหรอ เท่มาก โอเค โอเค อัปเกรดเข้าขั้นสี่ก็ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ในการอัพนั่นเอง เพิ่มค่า range ไปอีกห้า เป็นลดการโจมตีต่อวีเนาะ ก็อยู่ที่หก แล้วก็บวก damage ไปอีกหนึ่งร้อยสิบ damage เลย ตอนนี้ damage อยู่ที่สองร้อยแปดสิบอะนะ ค่า range ที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ไป โอเค วงก็กว้างขึ้นกว่าเดิม แล้วดูมุมสิ โอ้โห เกินไปเปล่าพ่อ โอ้โห เฮ้ย มันเหมือนปล่อยอะไรดำๆออกมาเลยนะ เท่มากทุกคน โอเค อัปเกรดขั้นสุดท้ายเนาะ ก็จะใช้เงิน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ในการอัพนั่นเอง บวกค่า range ไปอีกแปด ลดการโจมตีต่อวิลง หนึ่ง วินั่นเอง ก็ประมาณ ห้า วิเนาะ แล้วก็บวก damage ไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ damage แล้วก็บวกท่า ทอร์นาโด combo นั่นเองนะ ตอนนี้คือเจ้าโอบิโตะเราเนี่ย เลเวลแค่หนึ่งเองนะ เอ้ย เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ไม่ต้องเอานะสึละมั้ง ขายเลย ฟึบ skip โอเค แต่เราจะมาดูท่าทอร์นาโด combo สิ หืม มันไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า น่าจะปล่อย skill หมดทุกอย่างเลยเนาะ ก็มันเป็นทอร์นาโด combo นี่ <laughs> ตอนนี้ damage อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ แล้วนะ เอ็กซ์ พี เอ ที่ห้า แล้วก็ค่า range อยู่ที่ สามสิบสี่ เป็น เอ โอ อี นะทุกคน เอ โอ อี ประมาณขั้นที่สามมันจะเป็น เอ โอ อี แล้ว โอเคนะ เฮ้ย มันไม่ได้แย่นะทุกคน เป็นตัวที่ควรแบบเอาตามความแบบตามที่เราคิดนะ ควรมีไว้อะ แบบลง story ได้สบายเลยอะ คน โห เฮ้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ถึงจะโจมตีช้าไปสักนิดนึง แต่ก็โอเค ไม่ได้แย่มากสักเท่าไหร่เนาะ โอ้ แล้วประเด็นนะคือชอบมากตรงที่แบบตัวมันอะเท่จริงๆอะดูหน้ากากมันดี เท่เลย ตอนนี้ก็เพิ่งเห็นว่าเขาเหมือนจะปล่อยแบบปล่อยพัดหรือเปล่า เออ ในเรื่องเขาปล่อยพัดหรือเปล่าวะทุกคน ใครรู้บอกได้นะ ก็ไม่ได้ดูนารูโตะละเอียดขนาดนั้นเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวเจ้าโอบิโตะตามความคิดเราก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่มากเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอัปเดตเล็กๆมาทุกคน อัปเดตใหญ่ก็จะมาประมาณอาทิตย์หน้า อันนี้คือจากทาง Discord เขาบอกมาเนาะเอออัปเดตนี้เขาอัปเดตตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าตอนแรกคือตื่นไม่ทันเว้ยเออ ตื่นไม่ทันจริงๆ ก็เลยแบบมาเออประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้ว มันก็เอากลับมาให้สุ่มอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับเจ้าโอบิโตะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของใครนั่นเอง ใกล้จะ สองร้อย subscribe แล้วทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆเนาะที่คอยกดติดตามไม่ทิ้งกันไปไหนนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย